อดีตเจ้าอาวาสที่ชื่อว่าหย่งซินเนี่ยถูกสอบสวนในข้อหาฉ้อโกงเงินและมีความสัมพันธ์ไม่เหมาะสมกับสีกาตายระบาดไปถึงนู่น ล่าสุดวัดก็เลยแต่งตั้งเจ้าอาวาสรูปใหม่ชื่อว่าซื่อหยินเลอร์
อ่านะคะแล้วจริงๆต้องบอกว่าวัดเส้าหลินเนี่ยเป็นวัดเก่าแก่กว่า หนึ่งพันห้าร้อย ปีนะคะและตอนนี้เขาเลยมีการเปลี่ยนกฎ ห้า ข้อ และกฎกติกาต่างๆเนี่ยมันมีกฎกติกาของเรื่องของการที่แม้แต่ว่าพอย้อนกลับไปอ่ะมันพระสงฆ์บางรูปเนี่ยไม่ได้ปฏิบัติธรรมอย่างแท้จริงนะคะเขามีอย่างนี้ด้วยนะคะสวดมนต์แต่ฟังแบบดนตรีฟังเพลง
อืม อืม
หรือแม้แต่เรื่องของอาหารการกินมีการสั่งอาหารเข้ามาในช่วงที่ตัวเองนั้นจริงๆพี่ไม่แน่ใจว่าที่วัดเส้าหลินเนี่ยเขาเขาเขาฉันกันกี่มื้อ
สั่ง delivery มาอย่างเงี้ยเหรอไรเดอร์มาส่งเงี้ยเหรอ
อ่า ถูกต้องส่วนใหญ่เนี่ยอาหารของที่พระฉันก็จะต้องเป็นเรื่องของผักอนุญาตให้กินเต้าหู้ได้แค่สัปดาห์ละครั้งนะคะ
เออ อ๋อเหรอ
ใช่แล้วก็
เต้าหู้ยังไม่ได้เลยเหรอ
เนาะพี่ก็ไม่รู้ว่าทำไมเต้าหู้ถึงไม่ได้ไม่รู้เหมือนกัน
เออไม่เข้าใจเหมือนกันนะ
ปฏิรูปวิถีชีวิตถูกชาวเน็ตแซวอย่างตลกว่าเป็นวิถีพุทธเก้าเก้าหกอันนี้ไม่เข้าใจเหมือนกัน
อืม
นะคะและก็อีกอันนึงกฎระเบียบใหม่เนี่ยพระสงฆ์ต้องเก็บมือถือไว้ในห้องเก็บกลาง
ก็คือห้ามใช้มือถือนั่นแหละ
ห้าม ห้ามกิจกรรมบันเทิงทุกประเภทลดการดูหน้าจอลงเหลือสามสิบนาทีต่อวัน
อืมและมีระบบคัดออกด้วยพระสงฆ์ที่ไม่ผ่านประเมินติดต่อกันสามเดือนต้องออกเลิศ
ค่ะ อืม
ชอบ
ค่ะใช่ใช่ใช่
เอาจริงๆคุณไม่อยู่ในคุณสมบัติของการเป็นพระและถูกคัดออกไม่ผ่านเป็นพระต่อเดือนที่สี่ไม่ได้
อืม
อ่ะแล้วก็ระงับกิจกรรมเชิงพาณิชย์ห้ามทำพิธีกรรมภาวนาที่มีราคาสูงอันนี้ก็ดีนะเนี่ยเลิศจังเลยอ่ะ
ค่ะ ใช่ใช่กฎกติกาของเขาเนี่ยออกมาค่อนข้างเคร่งครัด
เออ ยกเลิกร้านค้าในวัดอันนี้ก็ดี
ค่ะ
ส่งเสริมการพึ่งพาตนเองของพระสงฆ์ผ่านการทำเกษตรกรรมโอ้เลิศอยู่นะ
ค่ะ
แล้วก็การปฏิรูปการกระจายรายได้โดยการยกเลิกค่าธรรมเนียม
ค่ะ
ก็ make sense หมดเลย
หรือแม้กระทั่งนะคะการดูโซเชียลในแบบว่าให้ได้แค่วันละสามสิบนาทีอ่ะพี่ว่าจริงๆแล้วก็ดีต่อสุขภาพของพระ
อืมอืม
และที่สุดแล้วก็จะได้แบบมาเรื่องของการปฏิบัติธรรมอย่างชัดเจนและก็ตอนนี้ชาวเน็ตก็จะบอกว่าอุ๊ยทำไมต้องถึงขนาดนั้นขนาดนี้และมีอันนึงก็น่าสนใจนะคะคนที่ลาออกไม่ใช่พระแท้ เนาะ
อืม
<laughs> พวกเขาสวดทองคำแทนที่จะสวดคัมภีร์พุทธศาสนาก็เป็นเรื่องดีเพราะฉะนั้นบางทีกฎเกณฑ์กติกานี้ก็จะเป็นการคัดออกของพระที่ไม่ใช่พระจริง
ใช่แล้วจริงๆพระที่ออกไปก็ไม่มีอะไรต้องเสียดาย
ใช่ค่ะ
Green Morning Show.